พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับณเชตวนาราม ภิกษุชื่ออริฏฐะ ผู้สืบสกุลที่เคยฆ่าแร้ง มีความเห็นผิดเกิดขึ้นว่า ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคแสดงว่ามีอันตรายนั้น ไม่เป็นอันตรายแก่ผู้ซ่องเสพจริง ภิกษุทั้งหลายตักเตือนก็ไม่ฟัง ความทราบถึงพระผู้มีพระภาค ทรงเรียกไปชี้แจง ก็นั่งนิ่งเก้อเขินถอนใจ ไม่มีปฏิภาณ จึงตรัสต่อไปถึงบางคนผู้เรียนธรรม แต่ไม่พิจารณาความหมายของธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญา เมื่อไม่พิจารณาความหมายธรรมะของคนเหล่านั้น ก็ไม่ทนต่อการเพ่ง คนเหล่านั้นเรียนธรรมะเพียงเพื่อจะยกโทษผู้อื่น และเพื่อเปลื้องวาทะของผู้อื่น จึงไม่ได้รับประโยชน์ของการเรียนธรรมะที่เรียนไม่ดี จึงเป็นไปเพื่อสิ่งไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เปรียบเสมือนคนต้องการงูพิษ แต่จับไม่ดี ก็อาจถูกงูกัดตายหรือปางตาย ส่วนคนที่เรียนดีพิจารณาความหมายเป็นต้น ก็ได้รับประโยชน์จากการเรียน เหมือนคนต้องการงูพิษ จับงูพิษดี ก็ไม่ถึงแก่ความตาย ไม่ได้รับทุกข์ปางตายฉะนั้น ตรัสถามที่สำคัญต่อไปว่า เพราะฉะนั้นพึงเข้าใจความหมายแห่งภาษิตของเรา แล้วทรงจำไว้ ถ้าไม่เข้าใจ ก็พึงไต่ถามเรา หรือภิกษุผู้ฉลาด เราแสดงธรรมมีอุปมาด้วยแพ เพื่อให้ถอนตัว คือนิตตธารณะ ไม่ใช่เพื่อให้ยึดถือ คือคหนะ เปรียบเสมือนคนข้ามฝั่งน้ำด้วยอาศัยแพ เมื่อถึงฝั่งแล้วไม่จำเป็นต้องแบกแบกแพไปด้วย เมื่อรู้ธรรมะที่เราแสดงเปรียบเสมือนแพ ก็พึงละแม้ธรรมะจะกล่าวใหญ่ถึงอธรรมว่าไม่ต้องละ ทรงแสดงที่ตั้งแห่งความเห็นหกอย่าง ก็คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร สิ่งที่เห็นที่ฟัง ที่ทราบ ที่รู้ ที่ค้นด้วยใจ รวมห้าอย่าง ที่บุคคลเห็นว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา กับอย่างที่หก ยึดถือความเห็นที่ว่า โลกหรืออัตตาเที่ยง ว่าเป็นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา อริยสาวกผู้ได้สดับย่อมเห็นว่า สิ่งเหล่านั้นมิใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นมิใช่ตัวตนของเรา เมื่อเห็นอย่างนั้นก็ไม่สะดุ้งดิ้นรน ในเมื่อสิ่งนั้นไม่มี เมื่อภิกษุรูปหนึ่งกราบทูลถามถึงความสะดุ้งดิ้นรน และความไม่สะดุ้งดิ้นรนในสิ่งที่ไม่มีทั้งภายนอกทั้งภายในเป็นลำดับ จึงตรัสชี้แจงทั้งสี่ประการ ตรัสแสดงว่าเมื่อยังหวงแหน ยังมีวาทะว่าตัวตน ยังอาศัยทิฏฐิที่ผิด ก็จะต้องเกิดความโศก ความคร่ำครวญ ทุกข์กายทุกข์ใจ และคับแค้นใจ ตรัสว่าเมื่อมีตนก็มีการยึดว่า สิ่งที่เนื่องด้วยตนของเรามีอยู่ เมื่อสิ่งที่เนื่องด้วยตนก็มีการยึดว่าตนของเรามีอยู่ เมื่อไม่ได้ตนหรือสิ่งที่เนื่องด้วยตนโดยแท้จริง ความเห็นว่าโลกเที่ยง อัตตาเที่ยง จึงเป็นธรรมะของคนพาลอันบริบูรณ์ ครั้นแล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลาย ให้เห็นด้วยตนเองว่า ขันธ์ห้าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ไม่ควรยึดถือ อริยสาวกผู้รู้เห็นอย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้น ต่อจากนั้นทรงแสดงข้อเปรียบเทียบภิกษุผู้หลุดพ้นในทำนองผู้ชนะศึกที่ตีเมืองอื่นได้ ตรัสว่าพระองค์ทรงบัญญัติทุกข์และความดับทุกข์ ทั้งในกาลก่อนและในปัจจุบัน แต่สมณพราหมณ์บางพวกก็ยังกล่าวหาว่า ทรงสอนขาดศูนย์ แล้วทรงแสดงต่อไปว่า ไม่ทรงอาฆาตหรือเสียใจ เพราะเมื่อมีผู้อื่นด่า ไม่ทรงชื่นชมโสมนัส เพราะมีผู้อื่นสักการะเคารพนับถือบูชา แล้วตรัสสอนภิกษุให้ทำเช่นนั้นบ้าง กลับได้ตรัสสรุปว่าสิ่งที่ไม่ใช่ของท่าน จงละเสีย สิ่งที่ไม่ใช่ของท่าน คือขันธ์ห้า ความมุ่งหมายก็คือเพื่อคลายความยึดถือ ทรงแสดงถึงผู้ปฏิบัติได้ผลในพระธรรมวินัย ที่ตรัสไว้ดีแล้ว ตั้งแต่เป็นพระอรหันต์ ลงมาถึงชั้นต่ำสุด คือผู้มีศรัทธา มีความรักในพระองค์